สวัสดีค่ะเด็กๆเกรดวันทุกคนกลับมาพบกับ teacher angkanaเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ที่จะเตรียมนะคะ สอบปลายภาคที่จะถึงในสัปดาห์หน้านี้นะคะ เด็กๆนะคะ เตรียมชีตสรุปบทเรียนขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องที่1นะคะก็คือเรื่องคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองคืออะไรนะคะคำคล้องจองหมายถึงคำที่ใช้สระเหมือนกัน และมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ยเด็กๆดูค่ะ มะนาวใช่ไหมคะ คล้องจองกับคำว่า ชาวนาคำว่านาว เด็กๆเห็นลูกศรที่เช่นคณาชี้ไหมคะคำว่านาวและคำว่าชาวนะคะ มีผสมสระอะไรเหมือนกันเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ สระอานะคะ และตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวเดียวกันด้วยก็คือวอแหวนนะคะ อยู่ในมาตราแม่เกิลเหมือนกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นคำว่านาวกับคำว่าชาวก็จะคล้องจองกันค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างคำคล้องจองอีกค่ะเด็กๆคำว่า ระกำคล้องจองกับคำว่า ลำไยคำว่ากำกับคำว่าลำใช่ไหมคะ คล้องจองกันเพราะว่ามีสระ อำเหมือนกันเด็กๆสังเกตตัวสีแดงนะคะที่เชื่องคณาทำเป็นสีแดงไว้นะคะ ต่อไปเด็กดีคล้องจองกับคำว่า มีค่าคำว่าดีกับคำว่ามีนะคะ ผสมสระอีเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไป น่าชมคล้องจองกับคำว่า สมควรคำว่าชมและสมนะคะ คล้องจองกัน เพราะว่าผสมสระโอลดรูปนะคะ และตัวสะกดคือมอม้าเหมือนกันนั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะ รักลูก คล้องจองกับถูกทางนะคะคำว่าลูกผสมสระอูถูกเหมือนกันค่ะ ก็ผสมสระอูและตัวสะกดก็เป็นกอไก่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายคุกกี้คล้องจองกับคำว่า ปีใหม่นะคะคำว่ากี้กับคำว่า ปีผสมสระอีเหมือนกัน ส่วนวรรณยุกต์นะคะ มีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะเด็กๆก็คือ เรื่องคำตรงข้ามคำตรงข้ามคืออะไร ก็คือคำที่บ่งบอกให้ทราบได้ว่าคำนั้นๆนะคะ จะมีความหมายตรงกันข้าม เช่นคำว่าหนาว ตรงข้ามกับอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตรงข้ามกับคำว่า ร้อนเห็นไหมคะ ความหมายก็จะตรงกันข้ามกันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำตรงข้ามนะคะ ผู้ชายตรงข้ามกับ ผู้หญิง อ้วน ตรงข้ามกับ ผอม รวย ตรงข้ามกับ จน กลางคืน ตรงข้ามกับ กลางวัน ซ้าย ตรงข้ามกับ ขวา เปิด ตรงข้ามกับ ปิด ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นเรื่องคำลักษณะนาม คำลักษณะนามคืออะไรเอ่ย คือคำนามนะคะที่ใช้บอกลักษณะของนามต่างๆนะคะที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งมักจะเขียนหลังคำที่บอกจำนวนนับนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันมีแก้ว3ใบ คำว่าใบเห็นไหมคะ จะอยู่หลังจำนวนนับนะคะ เป็นลักษณะของใบคือบอกลักษณะของแก้วนะคะ ที่เราเรียกเป็นใบนั่นเองค่ะ ต่อไปรถคันนี้สีเหลืองนะคะคำลักษณะนามบางคำอาจจะอยู่หลังคำนาม ซึ่งถ้าเจอลักษณะแบบนี้คือจะบอกได้ว่ามีจำนวน1นะคะจำนวน1อย่างเช่นรถคันนี้สีเหลือง แสดงว่ามีรถจำนวน1คันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะดูตัวอย่างนะคะคำลักษณะนามนะคะ ดินสอ2แท่ง บ้าน1หลัง แมว3ตัว หนังสือ4เล่ม แอปเปิ้ล3ผลเด็กๆสังเกตนะคะ ตัวที่เชิงคณาพิมพ์มาสีแดงนะคะคำเหล่านี้จะเป็นคำลักษณะนามนะคะ ซึ่งแสดงถึงลักษณะของคำนามด้านหน้าเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ถุงใบนี้ รองเท้าคู่นั้นสวยจัง ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มาก แสดงว่าเห็นไหมคะคำว่าใบคู่เล่มนะคะ ก็จะเป็นคำลักษณะนาม ซึ่งแสดงจำนวนนับเท่ากับ1จะอยู่หลังคำนามด้านหน้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาเริ่มที่มาตราแรกเลยค่ะ มาตราแม่กมนะคะ คือคำที่มีมอม้านะคะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า มะขาม อมยิ้ม อิ่มเอม ซ่อมแซม กล่อม เป็นต้น เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวสะกดที่เชิงคณาทำเป็นสีแดงไว้นั่นแหละค่ะ ก็คือตัวสะกดนะคะ ซึ่งเป็นมอม้าทั้งหมดเลย ฉะนั้นตัวอย่างที่เชิงคณายกมาก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาตราแม่เกิล มาตราแม่เกิลก็คือคำที่มีวอแหวนนะคะ เป็นตัวสะกดตัวเดียวนะคะเด็กๆ อย่างเช่นคำว่า บ่าว ผิวขาว มะพร้าว ไข่ดาว ข้าวเหนียว เป็นต้น เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า วอแหวนนะคะ teacher angkana ทำเป็นสีแดงมาเนี่ย เป็นตัวสะกดวอแหวนหมดทุกตัวเลย ฉะนั้นตัวอย่างคำเหล่านี้ก็คืออยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ จะเป็นตัววอแหวนเป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ มาตราแม่เกย มาตราแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า มาลัย ง่ายดาย ระเหย เฉยเมย ช่วยด้วย เด็กๆสังเกตค่ะ ตัวสะกด ตัวอะไรหมดเลยคะ เก่งมากเลยค่ะ ยอยักษ์นะคะ ฉะนั้นแม่เกยจะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวก็คือยอยักษ์เท่านั้นนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะ ต่อไปค่ะ มาตราแม่กกนะคะ คืออะไร มาตราแม่กกนั้นนะคะ ก็เป็นมาตราอีกมาตราหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ตัวสะกดนะคะ 4 ตัวเลยก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ จะออกเสียงเหมือนกอไก่นะคะ เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า บริจาค ไข่มุก เลข 6 โยกเยกนะคะ เป็นต้น เด็กๆสังเกตนะ ตัวสะกดอยู่ด้านหลังใช่ไหม เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคอควายหรือขอไข่คำว่าบริจาคหรือคำว่าเลขนะคะ ก็ออกเสียงเหมือนกอไก่ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดตัวสะกดเด็กๆเห็นมีอยู่ 4 ตัวนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆมาตราแม่กด มาตราแม่กดนะคะ จะออกเสียงดอเด็กนะคะ เป็นตัวสะกด และเป็นมาตราที่มีโอ้โห เป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุดเลยค่ะลูกมีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอเสือ สอศาลา และสอฤาษีนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ออกเสียงเหมือนดอเด็กตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่า เปิดปิดนะคะตำรวจ ตลาด รถ พืชนะคะ เป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วคำในมาตราแม่กดนี้มีเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปฝึกอ่านนะคะ ลองไปฝึกอ่านและทบทวนดูจริงๆแล้วมีเยอะมาก ถ้าเด็กๆเห็นตัวอย่างนะคะคำในที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าคำเหล่านั้นอยู่ในมาตราแม่กดถ้าเขาเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ มาตราสุดท้ายคือมาตราแม่กบนะคะ มาตราแม่กบก็คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภานะคะ มีอยู่ 5 ตัว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะออกเสียงเหมือนบอใบไม้นั่นเองค่ะ เช่นคำว่ายีราฟ เคารพ กระพริบ รูปภาพ เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวสีแดงนะคะ เป็นตัวสะกดทั้งหมดนี้ออกเสียงเหมือนบอใบไม้ และมีตัวอย่างอื่นๆอีกมากมาย เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ มาตราตัวสะกดที่เช่นคณะออกหลายข้ออยู่นะ ต่อไปค่ะ การเรียงประโยค การเรียงประโยคนะคะ เป็นการเรียงลำดับความสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียงลำดับความสัมพันธ์นะคะ ผิดนะคะ หรือว่าต่างกันนะคะ จะทำให้ความหมายของประโยคนั้นเปลี่ยนไปนะคะ อ่านแล้วอาจจะไม่รู้เรื่องหรืออาจจะงงนะคะ ฉะนั้นสำคัญมากเด็กๆต้องเรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องอ่านแล้ว สามารถเข้าใจในเนื้อหาในเนื้อเรื่องนั้นได้นะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ มีคำว่าขน ทราย เด็กๆเข้าวัด เราจะเรียงประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรเอ่ย เด็กๆช่วยเชิญคณะคิดหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะเรียงได้ว่าเด็กๆขนทรายเข้าวัดใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะ มีคำว่า รดน้ำ พร ขอ พ่อแม่ ภูผา เราจะนำคำเหล่านี้มาเรียงประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะเด็กๆ ลองคิดช่วยเช่นคณะหน่อยค่ะ ภูผา รดน้ำขอพร พ่อแม่ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่3 มีคำว่า เมษายน เดือน ร้อน อากาศ เราจะเรียงใหม่ได้เป็นประโยคว่าอย่างไรคะเด็กๆช่วยคิดหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ เราจะเรียงใหม่ได้ว่า เดือนเมษายน อากาศร้อน เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ จะเป็นเรื่องสัญลักษณ์ เครื่องหมาย และสัญญาณ เรามาดูที่สัญญาณแรกเลยค่ะ คือสัญญาณอะไรเอ่ย เด็กๆ น่าจะคุ้นชินกับสัญญาณนี้มาก คือสัญญาณอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ความหมายของสัญญาณนี้ก็คือ สีแดงให้รถหยุด สีเหลืองให้รถเตรียมหยุดนะคะ สีเขียวคือให้รถไปได้ เราจะเจอที่แยกไฟแดงนะคะ ที่ถนนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะนี่คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ทางม้าลายเก่งมากๆค่ะ ความหมายของสัญลักษณ์นี้นะคะก็คือแสดงพื้นที่ให้คนเดินข้ามถนน เด็กๆสังเกตไหมคะ หน้าโรงเรียนของเราก็มีนะคะ เวลาเด็กๆจะเดินข้ามต้องเดินข้ามกับผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมาย ห้ามเข้านั่นเองค่ะ แสดงพื้นที่ห้ามเข้านะคะ ถ้าเด็กๆเจอ สัญลักษณ์นี้นะคะ เราห้ามเข้าไปในสถานที่นั้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ คืออะไรเอ่ย ผู้ชายกับผู้หญิง ยืนอยู่ข้างๆกัน เราจะเจอที่ไหนคะ เชื่อว่าหลายคนรู้จักก็คือสุขานั่นเอง หรือห้องน้ำนั่นเอง เราจะเจออยู่ เกือบทุกที่เลยนะคะ ปั๊มน้ำมัน ห้างสรรพสินค้า หรือว่าอาคารออฟฟิศนะคะ โรงเรียนของเราก็มีนะคะ คืออะไรความหมายของสัญลักษณ์นี้ก็คือ ถ้าเป็นรูปผู้หญิงนะคะ แสดงห้องน้ำหญิง รูปผู้ชาย แสดงห้องน้ำชายนั่นเองค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์นี้ค่ะ คืออะไรเอ่ย เหมือนเปลวไฟ คนกำลังวิ่ง เก่งมากค่ะ ทางหนีไฟนั่นเองค่ะ ความหมายก็คือ แสดงทางออกเมื่อมีเหตุอันตราย เราจะเจอสัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆก็คืออยู่ตามอาคารตึกนะคะ ในห้างสรรพสินค้าโรงหนัง เด็กๆจะเห็นสัญลักษณ์นี้เลยนะคะ ก็แสดงเมื่อมีเหตุนะคะ เหตุด่วน เหตุอันตรายแผ่นดินไหว ไฟไหม้นะคะ เราก็จะวิ่งออกตามทางหนีไฟนี่เองค่ะ ซึ่งจะเป็นบันไดนะคะเด็กๆ สัญลักษณ์ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีคนอยู่ด้านในคืออะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ก็คือลิฟต์นั่นเอง ความหมายของสัญลักษณ์นี้ก็คือ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆนะคะ เคลื่อนที่ด้วย พลังงานไฟฟ้านะคะสำหรับนำคนหรือของขึ้นลงนะคะ ตึกหนึ่งของเรานะคะ ก็จะมีลิฟต์อยู่เด็กๆเห็นไหมสังเกตนะคะ บันไดกลางก็จะมีลิฟต์อยู่ ซึ่งเด็กๆนะคะ เวลาจะขึ้นลิฟต์ต้องขึ้นกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ นอกจากที่โรงเรียนเรายังจะเจอที่ห้างสรรพสินค้านะคะ คอนโดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราขึ้นลงนะคะ ตึกได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปค่ะคืออะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ โทรศัพท์นะคะ แสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อ เราจะเจอโทรศัพท์นี้ก็คือบริเวณสถานที่สาธารณะสวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้าหรือหน่วยงานต่างๆนะคะเด็ก ต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้คืออะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ไฟฟ้าแรงสูง ความหมายของเครื่องหมายนี้นะคะ ก็คือแสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูง และเป็นอันตรายนะคะ ฉะนั้นเด็กๆ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้หรือเครื่องหมายนี้นะ อย่าไปอยู่ใกล้อันตรายมากๆ อาจจะมีไฟฟ้ารั่วหรือช็อตทำให้เราถึงกับเสียชีวิตได้อันตรายมากๆเลยค่ะ เครื่องหมายสุดท้ายสัญลักษณ์สุดท้ายค่ะ ก็คืออะไรเอ่ยเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วมีกระดูกไขว้ ยาอันตรายเก่งมากเลยค่ะ ความหมายก็คือเป็นยาแผนปัจจุบันนะคะที่มีอันตรายสูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน การที่เราจะใช้ยานี้นะคะ ต้องการการดูแลจากใครเอ่ย แพทย์หรือคุณหมอหรือเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะเป็นคนดูแลจัดยาตรงนี้ให้กับเด็กๆนะคะ อีกทั้งคุณพ่อคุณแม่จะคอยดูแลในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ผิดหรือทานมากเกินไป อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้อันตรายมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ ยังเหลือเนื้อเรื่องนะคะ ในพาทีบทที่ 11 บทที่ 12 ลำนำบทที่ 7 บทที่ 8 เด็กๆไปอ่านทบทวนเองนะคะ วันนี้นะคะ teacher angkana มาทบทวนนะคะ ในเกี่ยวกับหลักภาษานะคะ แล้วก็เครื่องหมายต่างๆ ให้เด็กๆได้รับทราบนะคะ อ่ะใกล้สอบแล้วนะคะ เด็กๆ สัปดาห์หน้าเราสอบแล้ว ฉะนั้นอย่าลืมทบทวนนะคะ ทุกๆรายวิชาทั้งของครูไทย ครูต่างชาตินะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆเกรดวันทุกคนนะคะ สอบได้คะแนนเกรด A ทุกวิชาเลยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ